พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดผลผลิตหลาย
ครับ
บางส่วนเองบ่เฮ็ดมาแล้วเนี่ยราคาก็ตกต่ำบางเทื่อกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง
ครับ
ตอนนี้ครับเกษตรทางจังหวัดยโสธรเอง เพิ่นหาช่องทางการตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ ตอนนี้ผลผลิตเกษตรกรของจังหวัดยโสธรบางส่วนครับได้ขึ้นไปจำหน่ายที่ห้างกันแล้วนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มยอดขายให้กับเกษตรกรครับ ไปเบิ่งกิจกรรมนี้กันครับที่เกิดขึ้นครับ โดยทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับนายไกรเอี่ยมจุฬาได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง โดยมีทางพาณิชย์จังหวัดยโสธรครับ หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน ผู้ประกอบการได้เข้าร่วมในงาน ซึ่งเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขายโสธร ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนี่ยแหละครับ นี่คือบรรยากาศครับเพิ่นเอาสินค้าเกษตรกรนะครับจากตัวแทนต่างๆนี่เพิ่นคัดเลือกมาแล้วเอามาเปิดบูธแบบนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ แบบมินิมอลนี่แหละ ง่ายๆนี่แหละครับ เอาสินค้ามาวางจำหน่ายราคาถูกพร้อม
อืม
นะครับ มีหลากหลายพร้อมนะครับ ให้พี่น้องที่เพิ่นไปเดินห้างไปเลือกซื้อติดแอร์
ครับ
ซื้อสินค้าซื้อพัก ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบติดแอร์ ซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธรเพิ่นบอกว่าการจัดงานนี่เพิ่นเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน จนฮอดมื้อสุดท้ายคือห้ากรกฎาคมนี้ครับ โดยมีเกษตรกรผู้ประกอบการร่วมจำหน่ายสินค้าปลอดภัยและสินค้าอินทรีย์จำนวน สิบห้า รายด้วยกันก็นับว่าเป็นการส่งเสริมการตลาดให้เกษตรกรนะครับ ผู้ประกอบการได้เอาสินค้ามาจำหน่ายแก่ประชาชนโดยตรง เพิ่มช่องทางในการเข้าถึงสินค้าที่ดีมีสุขภาพ ราคาบ่แพงนำนะครับ และให้พี่น้องประชาชนได้จับจ่ายซื้อสินค้าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ต่อไป
อืม
นะนี่ก็คือพาณิชย์จังหวัดเพิ่นเป็นการหาช่องทาง
ครับ ครับ
นะครับในการจำหน่ายสินค้าให้กับเกษตรกรนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นต้นแบบนำร่องกันไปในพื้นที่ครับ
อินทผลัมเป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะ
เป็นตะกรอบเป็นตะหวาน
แม่น โดยเฉพาะเม็ดบัว
เม็ดบัวกะหลายช่วงนี้ <laughs> นะครับ
แล้วก็บักพร้าวนำนะครับ
มีหอดเข่าบ่ครับนั่นนี่นะจะมีเข่านำ
อา น่าสิเป็นข้าว
อ้าวภายอยู่ในพื้นที่จังหวัดยโสธรไปเลือกซื้อกันได้เพิ่นจำหน่ายหอดวันที่ห้ากรกฎาคมอยู่ที่ห้างโลตัสนะครับ
ครับ
สาขายโสธรครับ